สวัสดีครับ ผมปูณัฐวัฒน์นะครับ จากหจก.จินตะวันเฮิร์บ หจก.จินตะวันเฮิร์บเรานะครับ ผลิตและก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพร โดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้เป็นเครื่องดื่มชนิดแห้ง จินตะวันเฮิร์บเรานะครับนำคุณค่าของสูตรสมุนไพรแต่โบราณโบราณนะครับ มาปรับปรุงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับ ให้กับผู้ที่ต้องการทดลองใช้สมุนไพรในการบำรุงสุขภาพ หรือหวังผลในการรักษาโรคเป็นตัวช่วยนะครับทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับ โดยหลักการที่เรายึดถือมาตลอดนั่นก็คือความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ ดังนั้นนะครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตลาดของเราตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มชนิดแห้ง ซึ่งเราคัดสูตรออกมา อยู่ประมาณ สี่ สูตรนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำให้นะครับคนที่ทดลองใช้สมุนไพรมีความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเป็นหลักและยังหวังผลทางการบำรุงและดูแลสุขภาพได้ด้วยนะครับ ทีมงานของจินตะวันเฮิร์บเรานะครับ ก็แบ่งออกมาอยู่หลายแผนกด้วยกันนะครับ มีแผนกผลิตนะครับ รวมถึง สวนสมุนไพรนะครับ ที่เรากำลังปรับปรุงให้เป็นสวนสมุนไพรอินทรีย์เต็มรูปแบบด้วยนะครับ จินตะวันเฮิร์บของเรานะครับ ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ปรับปรุงนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ทดลองใช้อย่างปลอดภัยที่สุด และก็ส่งมอบด้วยความปรารถนาดี ก็อยากฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ